มาลองเล็กๆครับ ตัดกันต่อ เหมือนว่าปลามันจะรวมๆอยู่ในร่องเล็กๆครับ แสดงว่า ปลามันใกล้จะลงครับ น้ำมันยังไงอะ น้ำคลองมันลงปลามันก็จะลงคลองอีกทีครับ เราจะมาดูแล้วกันว่า จะมีไซส์ใหญ่ๆเปล่า มีดันน้ำให้อีกแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว ขายก่อนนะครับขายก่อน เอาใหม่เอาใหม่ กัดกัดกัด อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ครับกัดละคาย กัดมากัดอยู่ข้างหน้านี่ใกล้ๆนี่ มันเถิบมาเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้ว ป๊อกอีกแล้วป๊อกอีกแล้ว รู้สึกว่ามันจะมีแต่ไซส์ประมาณนั้นมั้ง ดูสภาพแล้วก็ เดี๋ยวดูกัน นี่ เนี่ยครับไซส์มันอยู่ประมาณนี้เองอ่ะนี่ครับเหยื่อตัวน้อยครับเก็บปลาป๊อกครับ ซัดเรียบเลยถ้าเราใช้เหยื่อตัวใหญ่มันก็อาจจะวัด 50-50 อ่ะ อาจจะเข้าไปสปินหรือมันจะไม่อมครับแต่ว่าถ้าใช้เหยื่อตัวน้อยครับ มิดเลยนะ ติดง่ายโอเคครับผม กบยางแก้คันจิ๋วอีกแล้วล่องเดิมเลย เดี๋ยวเขาเหยียบปตีมันต่ออีกเผื่อจะโดนอีก สุดยอดมากครับผม